ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ วัดร้างกลางป่าช้า ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีวัดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายชั่วอายุคนวัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดป่าพราย ว่ากันว่าครั้งหนึ่ง เคยเป็นวัดใหญ่ มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่มากมาย แต่จู่ๆวันหนึ่ง พระทั้งหมดก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าพวกท่านหายไปไหนรู้เพียงว่า หลังจากนั้นวัดก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้าม อย่าเข้าไปใกล้วัดร้าง เป็นคำเตือนที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าต่อกันมาว่ากันว่า ในยามค่ำคืน จะมีเสียงสวดมนต์ดังแว่วมาจากโบสถ์ที่พังทลายหรือบางครั้งจะเห็นเงาดำของพระเดินไปมาทั้งที่ในวัดไม่มีใครอาศัยอยู่มาหลายสิบปีแล้ว คืนหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน3คนเดช กรและหมูตัดสินใจลองของกันพวกเขาอยากพิสูจน์ว่าวัดร้างนี้มีผีจริงหรือไม่ จึงพากันปีนรั้วไม้เก่าที่ล้อมรอบวัดเข้าไปทันทีที่เท้าก้าวผ่านเขตวัดอากาศก็เย็นวาบขึ้นมาอย่างประหลาด ภายในวัดมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์จันทรีผีส่องผ่านยอดไม้ก่อนใช้ไฟฉายส่องไปที่โบสถ์ที่เกือบจะพังทลายประตูไม้ผุๆนั้นแง้มออกเล็กน้อยราวกับมีใครรอให้พวกเขาเข้าไป เฮ้ยลองเข้าไปดูข้างในกันไหม เดชกระซิบแม้ใจจะเต้นแรงแต่ความคึกคะนองมีมากกว่า ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าประตูโบสถ์ไปเสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นมาทันที นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงนั้นเย็นเยือกก้องสะท้อนทั่วโบสถ์แต่กลับไร้เงาของพระสงฆ์ใดๆมีเพียงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยหยากไย่และฝุ่นหนา หมับ หมูสะดุ้งสุดตัวเมื่อรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับที่ไหล่เขาหันขวับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง พักพอแล้วกลับกันเถิดหมูเสียงสั่นแต่เดชกับกรยังอยากเดินสำรวจต่อ พวกเขาเดินไปจนถึงกุฏิเก่าๆที่ล้มพังครึ่งหนึ่งมีเศษจีวรขาดรุ่งริ่งปลิวไหวตามลมกำแพงไม้ถูกขีดเขียนด้วยรอยเล็บยาวเหยียดและที่พื้นเต็มไปด้วยรอยเท้าเปื้อนโคลนดูเหมือนจะมีคนเดินอยู่ในกุฏิแห่งนี้ เมื่อไม่นานมานี้ มักไม่มีใครอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหมวะก่อนเริ่มหวั่นๆทันใดนั้น พวกเอ็งเข้ามาทำไม เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากข้างหลังพวกเขาหันกลับไปอย่างช้าๆและต้องแทบหยุดหายใจ พระรูปหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นร่างของท่านซีดเผือดตาลึกโหลมือเหี่ยวแห้งยกขึ้นชี้มาทางพวกเขา แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือเท้าของท่านลอยจากพื้นไม่มีเงาใต้ตัวเลยแม้แต่น้อย วิ่ง ทั้งสามหันหลังวิ่งสุดแรงเกิดพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมสูงตาม หลังมาคล้ายเสียงโหยหวนของคนจำนวนมากประสานกันพวกเขาไม่กล้าหันกลับไปมองจนกระทั่งทะลุออกจากรั้ววัดได้ในที่สุด วันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเขากลับไปที่วัดพร้อมผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็พบว่าภายในโบสถ์เต็มไปด้วยรอยเท้าเปื้อนโคลนและมีเศษจีวรเก่าขาดวิ่นตกอยู่เต็มไปหมด แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้น บนประตูโบสถ์มีอักษรสีแดงเขียนไว้ว่า จงออกไปอย่ากลับมาอีก นับแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในวัดร้างอีกเลย หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นเดชกรและหมูต่างหวาดกลัวจนแทบจะไม่กล้าพูดถึงสิ่งที่เจอมาแต่ด้วยความอยากรู้ปนความดื้อรั้นพวกเขายังอดสงสัยไม่ได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นของจริงหรือเป็นแค่ภาพหลอนจากความกลัวกันแน่ บางทีเราอาจจะตาฝาดหรือคิดไปเองก็ได้นะเดชพยายามปลอบตัวเองแม้เสียงในหัวจะยังย้ำเตือนว่ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่แล้วคืนหนึ่งกรหายตัวไป เดชสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนดึกเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูห้องเบาๆก๊อกก๊อกก๊อก เสียงนั้นช้าและเป็นจังหวะเหมือนคนตั้งใจเคาะ ใครวะเดชขมวดคิ้วลุกไปเปิดประตูแต่ข้างนอกไม่มีใครมีเพียงสายลมเย็นยะเยือกที่พัดวูบเข้ามา เขาปิดประตูแล้วหันกลับมาแต่ทันทีที่หันหลัง เดชช่วยกูด้วย เสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นจากในห้องเดชตัวแข็งทื่อหัวใจแทบหยุดเต้น เขาหันไปมองกระจกหน้าต่างข้างเตียงและสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาแทบสิ้นสติ เงาสะท้อนของกรยืนอยู่ข้างหลังเขาใบหน้าซีดเซียวดวงตากลวงโบเลือดไหลอาบลงมาตามมุมปากและลำคอ กรไม่ตอบแต่มือซีดๆของมันค่อยๆยกขึ้น แล้วจับบ่าของเดชแน่น กลับไปที่วัดเดี๋ยวนี้ รุ่งเช้าเดชและหมูออกตามหากรทั่วหมู่บ้านแต่ไม่มีใครพบเห็นเขาเลยตั้งแต่เมื่อคืน แม่ของกรบอกว่าเขาออกจากบ้านไปตอนกลางดึกโดยไม่บอกใคร เดชกับหมูสบตากันพวกเขารู้แล้วว่ากรกลับไปที่วัดร้าง แล้วมึงจะเอาไงหมูถามเสียงสั่น เดชก็ลืนน้ำลายลงคอเขาไม่อยากกลับไปแต่ก็ทิ้งเพื่อนไม่ได้ สุดท้ายทั้งสองตัดสินใจไปที่วัดร้างอีกครั้ง ทันทีที่ก้าวเข้ามาในวัดอากาศก็เย็นเยือกกว่าเดิมเงาของต้นไม้บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติพื้นดินชื้นแฉะ ทั้งที่ไม่ได้มีฝนตกมาหลายวัน กรมึงอยู่ไหนวะเดชตะโกน แต่สิ่งที่พวกเขาได้ยินตอบกลับมาไม่ใช่เสียงของกร นะโมตัสสะ เสียงสวดมนต์นั้นดังขึ้นอีกครั้ง หมูตัวสั่นเขาหันไปกระซิบกับเดชมึงกูว่าเราไปเถอะ แต่ไม่ทันแล้ว ประตูโบสถ์ที่เปิดแง้มอยู่ก่อนหน้าค่อยๆปิดลงเองช้าๆปัง ทั้งสองสะดุ้งเฮือกและเมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองที่ประตูพวกเขาก็เห็น รอยมือเปื้อนเลือดมากมายตรึงอยู่บนประตูราวกับมีคนพยายามจะดิ้นรนออกจากข้างใน และที่ตรงกลางประตูมีอักษรสีแดงสดเขียนเป็นตัวอักษรไทยโบราณว่า พวกเอ็งกลับมาอีกแล้ว แม้จะขวัญกระเจิงแต่เดชก็รวบรวมความกล้าเดินเข้าไปข้างในโบสถ์หมูไม่มีทางเลือกนอกจากตามไป ภายในเงียบสนิทมีเพียงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ แต่พวกเขาเริ่มสังเกตบางอย่างผิดปกติ พื้นหน้าพระพุทธรูปมีรอยแยก รอยแยกนั้นดูเหมือนฝาไม้ที่ถูกปิดทับไว้ราวกับปกปิดบางสิ่งเอาไว้ข้างใต้ เดชกับหมูสบตากันใจเต้นแรงด้วยความกลัว พวกเขาตัดสินใจขยับแผ่นไม้เก่าๆนั้นออก และสิ่งที่พวกเขาพบข้างใต้ คือโพรงมืดๆที่เต็มไปด้วยซากศพเน่าเปื่อย ซากศพเหล่านั้นยังคงสวมจีวรอยู่และบางร่างก็มีรอยถูกมัดตรึงเหมือนถูกทรมานก่อนตาย มันคือพระที่เคยอยู่ที่วัดนี้ พวกท่านไม่ได้หายไปไหน แต่ถูกฆ่าฝังไว้ใต้โบสถ์มาตลอด ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังลั่นโบสถ์ พวกเอ็งต้องอยู่ที่นี่กับเรา เงาดำมากมายค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากโพรงมือซีดๆเอื้อมมาคว้าขาของพวกเขาเดชกับหมูดิ้นสุดแรงเกิดร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว ทั้งสองรีบพุ่งออกจากโบสถ์กระโจนข้ามรั้ววัดออกมาโดยไม่เหลียวหลัง พวกเขาหอบหายใจตัวสั่นมองกลับไปที่วัดร้าง และสิ่งที่เห็นครั้งสุดท้าย คือเงาของกรยืนอยู่ตรงประตูโบสถ์มองพวกเขาด้วยรอยยิ้มเย็นชา กลับมาเถิดพวกมึงยังไปไม่ได้ หลังจากวันนั้นเดชกับหมูไม่กล้ากลับไปที่วัดร้างอีกเลยพวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมด ให้ผู้เฒ่าในหมู่บ้านฟัง และผู้เฒ่าก็ทำเพียงพยักหน้าช้าๆ ข้าเตือนพวกเอ็งแล้ว แต่เอ็งไม่ฟัง วัดนั้นเป็นวัดที่ถูกสาป ว่ากันว่าพระที่เคยอยู่ที่นั่นถูกฆ่าหมู่เพราะพวกเขาล่วงรู้ความลับบางอย่างของเจ้าอาวาสในอดีต และดวงวิญญาณพวกท่านก็ยังคงติดอยู่ที่นั่น รอให้มีคนโง่เขลามาเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรม และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ร่างของกรไม่มีใครพบอีกเลย แต่ทุกคืนที่หน้าวัดร้าง ยังมีเสียงสวดมนต์แว่วออกมาเสมอ แม้เรื่องราวของเดชหมูและกรจะกลายเป็นตำนานเล่าขานกันในหมู่บ้าน แต่นานวันเข้าคนรุ่นใหม่ก็เริ่มไม่เชื่อ มันก็แค่เรื่องแต่งให้ดูน่ากลัววัดร้างก็คือวัดร้างไม่มีผีจริงหรอก กลุ่มวัยรุ่นเมืองกรุงกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมาเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านได้ยิน เรื่องวัดร้างจากชาวบ้านและท้าทายกันว่าพวกเขาจะเข้าไปลองของในคืนเดือนดับ ถ้ามันมีจริงกูจะไลฟ์สดให้ดู หนึ่งในพวกเขาพีทเด็กหนุ่มใจกล้าพูดขึ้น พร้อมกับยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป ไอ้พีทกูว่ามึงอย่าหาเรื่องเลย เพื่อนคนหนึ่งเตือน แต่ไม่มีใครฟัง เวลาเกือบเที่ยงคืนกลุ่มวัยรุ่นสี่คนพีท ไนท์ เมและฟ้า เดินมาถึงหน้าวัดร้างลมวิวเย็นยะเยือกพัดผ่านจนฟ้าขนลุก ทำไมมันรู้สึกเย็นแปลกๆวะ ฟ้าพึมพำเบาๆ พีทเปิดไลฟ์สดยิ้มยอกกล้องไงพวกมึงคืนนี้พวกกูจะพิสูจน์ให้ดูว่าไม่มีผีจริง เขาผลักประตูไม้เก่าที่ผุพังออกเสียงเอียดอาดของไม้ดังสะท้อนความเงียบรอบตัว แกรกแกรก พอเข้าไปในบริเวณวัดเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเหมือนมีใครเดินตามก็ดังขึ้นจากข้างหลัง พีทหันขวับไปมองแต่ไม่มีใครนอกจากพวกเขา อย่าคิดมากมันเสียงใบไม้แห้งในหัวเราะก่อนเดินนำไปที่โบสถ์ เมย์หยิบไฟฉายส่องไปทั่วก่อนที่แสงจะตกกระทบกับบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ บนประตูโบสถ์มีรอยมือเปื้อนเลือดสดๆปรากฏขึ้น พีทกลับกันเถิดเมย์เสียงสั่นแต่พีทกลับหัวเราะ พวกมึงกลัวเหรือกูบอกแล้วว่าไอ้รอยพวกนี้แม่งเป็นของเก่าอย่ามาเวอร์ พีทยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายต่อก่อนจะผลักประตูโบสถ์เข้าไป เสียงสวดมนต์ที่ไม่เห็นตัวตน ภายในโบสถ์มีเพียงพระพุทธรูปเก่าแก่และความมืดสนิทฝุ่นหนาคละคลุ้งในอากาศเมฆกับฟ้ายืนตัวแข็งไม่กล้าแม้แต่จะก้าวต่อ นายกไฟฉายส่องไปรอบๆก่อนที่แสงจะสาดไปเห็นเงาดำบางอย่างในมุมโบสถ์ มันเป็นเงาของพระสงฆ์ร่างผอมสูงสวมจีวรขาดรุ่งริ่งก้มหน้าและยืนอยู่เงียบๆนายเบิกตากว้างกระซิบเสียงสั่นเฮ้ยพวกมึงกูว่า นะโมตัสสะ เสียงสวดมนต์ดังขึ้นรอบตัวก้องสะท้อนทั่วโบสถ์แต่ร่างพระตรงมุมยังคงนิ่งเงียบ ฟ้าถอยหลังช้าๆใจเต้นแรง ปัง ประตูโบสถ์ปิดเองอย่างแรงทุกคนสะดุ้งสุดตัวพีท หันไปพยายามเปิดแต่ประตูเหมือนถูกปิดจากข้างนอก และในตอนนั้นพระร่างสูงในมุมโบสถ์ก็เริ่มขยับ ครอบครอบ เสียงกระดูกกลั่นดังไปทั่วมือซีดขาวยกขึ้นช้าๆก่อนที่มันจะเงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าของพระรูปนั้นกลมโบไม่มีดวงตา แต่ร่างของเขาไม่ใช่มนุษย์ มันเหมือนซากศพที่แห้งกรัง พวกเอ็งเข้ามาทำไม ในตัวสั่นเขาคว้าแขนพีทแน่นกูบอกให้กลับไง แต่ไม่ทันแล้ว พื้นใต้พระพุทธรูปเริ่มสั่น จากรอยแยกใต้แท่นพระที่ถูกค้นพบเมื่อหลายปีก่อนมือซีดๆมากมายเริ่มโผล่ขึ้นมา ซากศพของพระสงฆ์ที่ถูกฝังไว้เริ่มปีนขึ้นมาจากใต้พื้น มือกระดูกขาวซีดคว้าหมับเข้าที่ข้อเท้าของพีท ช่วยด้วยพีทร้องลั่นพยายามสะบัดตัวออกแต่แรงของมือที่คว้าไว้แน่นนั้นราวกับเหล็ก ในรีบคว้าแขนพีทดึงไว้แต่สัมผัสจากมือของซากศพนั้นเย็นเยือกจนชาไปทั้งตัว เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆเร่งจังหวะราวกับกำลังทำพิธีบางอย่าง ฟ้าร้องไห้สะอื้นปล่อยพวกเราไปเถอะ ทันใดนั้น พวกมึงอย่ากลับมาอีก เสียงแหบต่ำดังขึ้นก่อนที่แรงกระชากมหาศาลจะดึงพีทหายลงไปใต้พื้น ในฟ้าและเมฆกรีดร้องสุดเสียงก่อนที่พื้นดินจะกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีซากศพไม่มีเลือด เหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงสวดมนต์ที่แผ่วลงช้าๆ2 วันต่อมาตำรวจและชาวบ้านออกตามหาพีทแต่ไม่พบร่องรอยใดๆของเขา ไลฟ์สดของพีทถูกโพสต์ลงโซเชียลเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่มันจะขาดหายไป ในวิดีโอนั้นเสียงสุดท้ายที่บันทึกไว้คือ เสียงพีทร้องขอความช่วยเหลือก่อนจะตามมาด้วยเสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นคลิปก็ตัดไป หลังเหตุการณ์ครั้งนี้วัดร้างกลางป่าช้ากลายเป็นสถานที่ต้องห้ามอย่างถาวร ชาวบ้านพากันทำพิธีสะกดวิญญาณอีกครั้งแต่ทุกคืนยังมีคนได้ยินเสียงสวดมนต์ดังออกมาจากโบสถ์ บางคนที่ผ่านไปแถวนั้นในยามค่ำคืนเล่าว่าพวกเขาเห็นเงาของพระสงฆ์ยืนอยู่ตรงหน้าประตูวัด และสิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกที่สุดคือ พวกเขามักได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามสายลม มึงจะลองดีเหรอ หลังเหตุการณ์ของพีทผ่านไปข่าวลือเรื่องวัดร้างก็แพร่สะพัดไปไกลแม้จะมีพิธีสะกดวิญญาณจากพระผู้ใหญ่ในหมู่บ้านแต่ทุกคืนเสียงสวดมนต์ในโบสถ์ก็ยังดังอยู่ กระทั่งคืนหนึ่งมีบางสิ่งเกิดขึ้นอีกครั้ง ไนท์ฟ้าและเมย์พยายามใช้ชีวิตปกติ หลังจากรอดออกมาจากวัดร้างแต่ทุกคืน พวกเขายังคงฝันร้ายเห็นภาพพีทถูกดึงลงไปใต้พื้นโบสถ์ และในคืนนั้นเองเสียงเคาะประตูห้องไนท์ก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ไนท์สะดุ้งตื่นใจเต้นแรงกว่าตามองนาฬิกาข้างเตียงตี 3เขาข่มใจเดินไปเปิดประตู แต่ข้างนอกไม่มีใคร หรืออย่างน้อยเขาคิดว่าไม่มีใคร เพราะทันทีที่เขาหันกลับมาในกระจกข้างหลัง มีเงาร่างของพีทยืนอยู่ ไนท์ชะงักหัวใจแทบหยุดเต้นร่างของพีทยังคงสวมเสื้อผ้าชุดเดิมในคืนที่เขาหายไปแต่ตอนนี้ ใบหน้าเขาขาวซีดริมฝีปากมีเลือดไหลซึมออกมาตาข้างหนึ่งหายไปเหลือเพียงเบ้าตาว่างเปล่า ไนท์กรีดร้องถอยหลังจนล้มลงกับพื้น เสียงเย็นเยือกกระซิบข้างหูเขา มึงลืมกูแล้วเหรอ รุ่งเช้าไนท์รีบติดต่อฟ้าและเมย์ทั้งสองบอกว่าพวกเธอก็เจอเรื่องแปลกเหมือนกัน ฟ้าพบรอยเท้าเปียกๆปรากฏอยู่บนพื้นห้องของเธอเหมือนมีใครเดินออกมาจากใต้เตียง เมย์พบโทรศัพท์ของเธอเปิดเองตอนกลางดึก และเมื่อเธอเปิดดูอัลบั้มรูปเธอเห็นภาพสุดท้ายที่ทำให้ขวัญนีดีฟอร์เป็นภาพเธอนอนหลับอยู่ถ่ายจากมุมสูง เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่บนเพดานและจ้องมองลงมา ความหวาดกลัวเริ่มเกาะกินพวกเขาแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแทบเสียสติคือคืนนั้น พีทส่งข้อความมาในกลุ่มแชทที่ไม่มีใครกล้าลบ พีทกูหนาวพวกมึงช่วยกูด้วย ไนท์พิมพ์ตอบแทบไม่เป็นคำมึงอยู่ไหนวะ ไม่มีคำตอบมีเพียงภาพที่ถูกส่งมา เป็นภาพของโบสถ์เก่าของวัดร้างและที่หน้าประตูโบสถ์มีร่างของใครบางคนนั่งอยู่บนพื้นหันหลังให้กล้อง ไนท์รู้ทันทีว่ามันคือพีท เขากลืนน้ำลายมือเย็นเฉียบ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหายใจไม่ออกคือ ร่างนั้นค่อยๆหันกลับมาช้าๆ และหน้าของพีทในรูปภาพไม่มีดวงตาอีกแล้ว นายฟ้าและเมรู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่มีวันจบง่ายๆพีทยังอยู่ที่วัดร้างและบางสิ่งที่สิงสู่อยู่ที่นั่นกำลังเรียกพวกเขากลับไป แม้จะหวาดกลัวจับใจแต่พวกเขารู้ว่าถ้าหากไม่ไปเผชิญหน้าพวกเขาคงไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบอีกเลย คืนนั้นพวกเขากลับไปที่วัดร้าง แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าคนที่เข้าไปในวัดแห่งนี้ ไม่มีใครเคยได้กลับออกมาโดยสมบูรณ์ นายฟ้าและเมย์ตัดสินใจกลับไปที่วัดร้างแม้ว่าความหวาดกลัวจะเกาะกินหัวใจแต่พวกเขารู้ดีว่าพีทยังคงอยู่ที่นั่น และเขาอาจไม่ได้เป็นพีทคนเดิมอีกแล้ว คืนเดือนดับท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงดาวเสียงจักจั่น เงียบกริบผิดปกติราวกับทุกสิ่งในป่ารู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังรอพวกเขาอยู่ พวกเขามาถึงวัดร้างเสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านราวกับเสียงกระซิบจากความมืด นายเปิดไฟฉายส่องไปที่โบสถ์เก่าและหัวใจแทบหยุดเต้น ประตูโบสถ์เปิดอ้าอยู่ ภายในนั้นเงาดำของใครบางคนยืนอยู่กลางโบสถ์หันหลังให้พวกเขา มันคือร่างของพีท ฟ้าเม้มปากแน่นก่อนเปล่งเสียงออกไปเบาๆ พีท ร่างนั้นค่อยๆหันกลับมา และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ขาทั้งสามแทบทรุดลง ใบหน้าของพีทซีดเผือดตาข้างหนึ่งกลวงโบอีกข้างเต็มไปด้วยเส้นเลือดปูดโปนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนลึก และเลือดแห้งเกรอะกรัง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเขายิ้ม รอยยิ้มกว้างผิดมนุษย์เผยให้เห็นฟันสีดำและเหงือกที่เปื่อยยุ่ย พวกมึงมาช่วยกูเหรอ ฟ้ากรีดร้องออกมาสุดเสียงเมล้มลงกับพื้นแต่นายกัดฟันพูดออกมาเสียงสั่น พีทกลับบ้านกับพวกเรานะ พีทยังคงยิ้มร่างของเขาเริ่มสั่นไหวราวกับภาพผิดเพี้ยน กลับกูออกไปไม่ได้กูติดอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นพื้นโบสถ์ก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง จากรอยแยกใต้แท่นพระมือสีซีดแห้งโหยเริ่มโผล่ขึ้นมาคราวนี้พวกมันมากกว่าเดิม พวกมันไม่ให้กูไปไหนพีทพูดเสียงแหบต่ำแต่รอยยิ้มยังคงอยู่ นายรีบดึงฟ้าและเมย์ให้ลุกขึ้นแต่ทันใดนั้น พวกมึงก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วย เสียงของพีทเปลี่ยนไปเป็นเสียงทุ้มต่ำแฝงไปด้วยเสียงหัวเราะที่แปลกประหลาด เขากระโจนเข้าหานาย นายถูกผลักกระเด็นไปกระแทกกับผนังโบสถ์ก่อนที่พีทจะพุ่งเข้าหาฟ้า และเมร่างของเขาเคลื่อนไหวผิดมนุษย์แขนขายืดยาวกว่าปกติ เมร้องไห้ออกมามึงไม่ใช่พีท กูคือพีทเสียงนั้นแผ่วเบา แต่กูก็ไม่ใช่พีทอีกแล้ว หนีหรือเป็นเหยื่อรายต่อไป ไนท์กัดฟันพยายามลุกขึ้นขณะที่มือของพีทกำลังเอื้อมไปคว้าคอของฟ้า ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์จากข้างนอกก็ดังขึ้น เสียงพระสวดเป็นจังหวะเร่งเร้าเหมือนพยายามทำพิธีอะไรบางอย่าง พีทกรีดร้องเสียงดังจนแทบฉีกแก้วหูร่างของเขาชักกระตุกก่อนจะถอยหลังไป ไนท์มองออกไปนอกโบสถ์และเห็นว่าชาวบ้านกับพระจากวัดใกล้ๆกำลังล้อมวัดร้างไว้จุดธูปและสวดมนต์เป็นวงกลม พวกเขามาช่วยพวกเขาแล้ว ไนท์ตะโกนฟ้า เม วิ่ง ทั้งสามคนพุ่งออกจากโบสถ์เต็มแรงท่ามกลางเสียงกรีดร้องของพีท ขณะที่พวกเขาวิ่งออกมาโบสถ์ทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทันทีที่ก้าวข้ามเขตวัดร้างทุกอย่างก็เงียบลง รุ่งเช้าพวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระและผู้ใหญ่บ้านฟัง พระรูปหนึ่งถอนหายใจหนักดวงวิญญาณของพีทยังผูกติดอยู่กับวัดนี้พวกมันไม่ปล่อยให้เขาไปไหน ผู้ใหญ่บ้านเสริม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนหายไปในวัดนี้ และพวกที่หายไปมักกลับมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิม เมสะอื้นแล้วพีทล่ะคะ พระส่ายหัวช้าๆ เราอาจทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้วัดร้างอีกมันถูกปิดตายตลอดกาล แต่ทุกคืนหากใครเดินผ่านบริเวณนั้น พวกเขามักได้ยินเสียงกระซิบเบาๆตามสายลม กูยังอยู่ตรงนี้ มึงจะกลับมาอีกไหม และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ